นัตถิโมหะสมังชาลัง ข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มี พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่พระอานนทเถระ เมื่อพระเถระกราบทูลถามถึงเหตุปัจจัย ที่ทำให้อุบาสกห้าคนนั่งฟังธรรม โดยอาการต่างๆกัน ตรัสเล่าถึงอดีตกรรมของแต่ละคน เช่นอุบาสกผู้นั่งขีดเขียนแผ่นดินฟังธรรม เคยเกิดเป็นงูและนาคห้าร้อยชาติเป็นต้น ซึ่งไม่อาจจะรู้ธรรมได้ เพราะราคะโทสะโมหะ และตัณหาที่ครอบงำจิตอยู่ และตรัสภาษิตนี้ โมหะเป็นประดุจตาข่าย เพราะรึงรัดและรวบรัดสัตว์ทั้งหลายไว้ โมหะได้แก่ความหลง ความไม่รู้ในอริยสัจสี่ นัตถิโมหะสมังชาลัง ข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มี